มีหน่วยทหารเนี่ยนะฮะเขาไปฝึกอบรมการใช้กล้องตรวจการในเวลากลางคืน แต่ระหว่างที่กำลังเดินทางเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะปรากฏว่าไปเจออุบัติเหตุของพี่น้องประชาชนนะฮะ
ค่ะ
แล้วทหารเนี่ยเขาก็ลงไปช่วยเหลือพอดีเลยนะครับท่านผู้ชมฮะโดยกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่8จัดกำลังพลชุดนี้แหละฮะออกเดินทางไปปฏิบัติราชการนอกหน่วยนะครับคือหน่วยเนี่ยเขาจะไปฝึกอบรมการใช้กล้องตรวจการเวลากลางคืนและการบำรุงรักษาที่ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมาไปกันทั้งหมด3นายนะฮะ พอเจออุบัติเหตุเนี่ยคือเขาไม่ได้ประสบอุบัติเหตุเองนะฮะแต่ว่าเป็นรถประชาชนเนี่ยแหละเขาก็เลยเข้าไปช่วยเหลือนะฮะนายธนกฤษประถมชาวจังหวัดขอนแก่นซึ่งขับรถยนต์ส่วนตัวประสบอุบัติเหตุตกถนนแล้วก็ชนเข้ากับท่อคอนกรีตเนื่องจากจุดตรงนี้ครับท่านผู้ชมฮะ อยู่ระหว่างการก่อสร้างแล้วก็เป็นถนนที่มืดมากด้วยก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับกำลังพลของหน่วยเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือคือเข้าไปเนี่ยถึงแม้ว่าจะไปอบรมเกี่ยวกับการใช้กล้องตรวจการกลางคืนนะแต่ไม่ได้ใช้กล้องเอามาช่วยเหลือนะ
ค่ะ
เขาก็ลงไปใช้เนี่ยยุทโธปกรณ์อุปกรณ์ที่มีในรถเนี่ยนะฮะบวกสัญญาณไฟในการอำนวยความสะดวกอะไรอันนี้ก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับได้ประสานรถลากจูงเข้าไปเคลื่อนย้ายแล้วก็ให้สัญญาณจราจรเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับรถที่ใช้พื้นที่ตรงนั้นด้วยนะครับจะได้ไม่มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนสุดท้ายก็สามารถช่วยเหลือนะฮะนำรถยนต์ที่ตกถนนขึ้นมาได้ครับเจ้าของรถยนต์ก็ปลอดภัยแล้วก็ขอบคุณกำลังพลของหน่วยที่เข้ามาช่วยด้วยเพราะว่าตรงนั้นมันมืดมากแล้วถ้าสังเกตเนี่ยนานๆทีจะมีรถผ่านมาทีนะฮะ
ค่ะ มันไม่มีไฟทางด้วยนะคะมันมองไม่เห็นไหล่ทาง
ถูก อันนั้น ใช่อันตรายมากนะครับก็ดีที่ได้พี่ๆทหารกลุ่มนี้ผ่านมาเจอพอดีนะครับ
ค่ะ